สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Horo by J อี พี ที่ สิบห้า นี้ เราจะมาพูดถึงดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีการรวมตัวของดาวจำนวนมากในแต่ละช่อง ซึ่งจะส่งผลทั้งด้านดีด้านร้ายเกิดขึ้นพร้อมๆกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องใจเย็น มีสติจะทำอะไรต้องพิจารณาให้รอบคอบ คิดก่อนพูดทุกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งแตกหัก หรือให้โทษมหันต์ได้ค่ะยังไงก็ต้องเตรียมตั้งรับให้พร้อมมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะถ้าผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ เรื่องดีๆ รวมถึงการได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูล ที่จะให้ประโยชน์กับตัวคุณเอง เข้ามาให้เห็นแน่นอนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการดูดาวแบบภาพรวม ถ้าใครอยากรู้เนื้อดวงโดยละเอียดแบบแม่นยำมากขึ้น แอดไลน์มาที่ แอทไซน์ Horo by J มานัดเวลากับแม่หมอเจได้เลยค่ะ ราศีมีน การงานเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหางานของคนอื่นที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ จนงานของตัวเองอาจจะไม่ค่อยได้ทำ ยังไงก็ช่วยแต่พอดีนะคะ อีกเรื่องที่ต้องระวังคือความเสียหายที่จะมาจากเอกสารสัญญา ยังไงก็ต้องตรวจทานตรวจสอบให้ถี่ถ้วนให้ดี อีกทั้งยังต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนในทีม จนส่งผลต่องานด้วยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อะไรยอมได้ก็ยอมไปก่อนค่ะ ถ้าไม่ส่งผลเสียต่องานการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่น คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานแบบทำมากได้มาก ถือว่าเป็นช่วงกอบโกยเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องไปเสียเงินกับเรื่องของคนใกล้ชิด ลูกน้องทีมงานหรือหุ้นส่วนด้วยค่ะ ความรัก สำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ระวังปัญหาที่เกิดจากความไม่เชื่อใจกัน ยังไงก็ต้องควบคุมอารมณ์ประคับประคองกันให้ดีละกันค่ะส่วนคนโสดนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก อาจจะมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กับคนที่เจอกันจากการเดินทางไกลค่ะ ข้อควรระวัง เดือนนี้คุณต้องมีสติให้มาก ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ การพูดการจา เพราะถ้าไม่ระวังอาจจะก่อปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้เลย รวมถึงต้องระวังเรื่องสุขภาพและการเดินทางให้มากขึ้นด้วยค่ะ ในเดือนนี้อาจจะค่อนข้างมีความปั่นป่วนอยู่สักหน่อยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รู้สึกอึดอัดกดดันเหมือนทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการนะคะ เชื่อไว้เสมอค่ะ ว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ